พารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาเลขมีที่มาเนาะพี่น้อง เมื่อวันพุธลาวพัฒนา สามตัวบนก็คือ079ล่างก็คือ00เนาะพี่น้องเนาะ ล่างก็00เลขมีที่มานี่บ่เข้านะพี่น้อง เขาตัวเลขวิ่งเลขวิ่งเขาตัวเน้นเขาตัวเด่นอยู่ เลขวิ่ง เลขวิ่งนี่เขาตัวเน้น4กับ7เน้นที่7เข้าที่7ได้พี่น้องเขา7อยู่ เลขวิ่ง พี่79ของเพิ่น79 97อยู่เห็น คือ อันนี้เป็น3ซะขั้นเป็น0ก็เขา ไปเขาโตจังเนาะพี่น้องพี่79 97บัดอยู่พี่เก้าไม่อยู่หลักร้อยพี่0เป็นหลักร้อย เอามาเบิ่งนำกัน วันศุกร์ วันศุกร์ที่18 67เลขมีที่มา คือได้ตก แม่นบ่ บ่ว่ามันได้ตกเก่าบ่แม่นเนาะ ได้ตกวานได้ตกเก่าบ่แม่น ได้ วิ่งรูด บน ล่าง 0 0กับ2อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่0เน้น0 0กับ2เน้น0 03 05 06 07โอ้ยหลุด0หลุดพี่น้อง0หมดเลย นี่แต่0 09 25 26 27 29ส่วนเลข3ตัว1 0 6 529 106 529 อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ 06 กับ 29 นี่แหละพี่น้อง เน้นสองคู่สองหางคือเก่า ตัวกันตัวรองก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ แต่มันก็หลายเนี่ย บนล่างเก้าคู่ อันนี้ตัวเน้นตัวเด่น อาจารย์เพิ่นเน้นในสองคู่สองหางพี่น้อง เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ ลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันศุกร์ที่ 18 ตุลา 2567 วิ่งรูด 0 กับ 2 เน้น 0 ส่วนจับคู่หลัก 0 นี่ก็คือ 03 05 06 07 09 หลัก 2 ก็คือ 25 26 27 29 ส่วนเลข 3 ตัวนี่ก็คือ 106 529 อาจารย์เพิ่นมาเน้นให้ 06 กับ 29 เนาะพี่น้อง ถ้า 0 มากก็สิเป็น ให้ว่ารูด 0 โลดพี่น้อง มันมีแต่ 0 นี่ 03 05 06 07 09 มันก็ว่ารูดเอาโลดเนาะพี่น้อง ตัวกันตัวรองก็อย่าลืม อย่าปาอย่าถิ่ม พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอนะครับเด้อ มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง เอาไปวิเคราะห์เบิ่ง ก่อนสิลงทุน คันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง เอา ขอบบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานกัน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม